สวัสดีครับ เฟซบุ๊กทำฉันแล้วเด้อ ทำฉันแล้ว ปิดกั้นบัญชีฉันแล้ว 6 วัน แต่ก่อนนี่ปิดแค่ 24 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง มาวันนี้โดนไป 6 วันเต็มๆ ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เพื่อนคนไหนที่แวะมาบ้านผมอะ ก็รอไปก่อนเด้อ รออีก 6 วัน เมื่อเช้านี่ เมื่อกี้นี่ก็กดเข้าไปดูแล้ว มันก็ยังไม่หาย มันก็ 6 วันคือเก่า ก็สาเหตุก็คือ กดบ่อยเกิน กดติดตาม กดคอมเมนต์บ่อยเกิน AI มันเจอ พบเจอนะ ค้นเจอนะ ว่าฉันนั่นแหละกดเยอะเกิน เขาก็เลยแกล้งฉัน ปิดบัญชีฉันไป 6 วัน แล้วก็ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องรอเนาะ รอไปอีก 6 วัน ก็เพื่อนก็คงรอแหละ ก็เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ คราวหลังก็อย่ากดไวเด้อเพื่อนๆ อย่ากดเยอะ อย่ากดไว ก็ห่างๆ กันก่อน ห่างๆ กันสักพักเนาะ เว้นว่างทางการเมืองว่างั้น เดี๋ยวว่างั้นล่ะ ก็วันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละ ก็เป็นห่วงเพื่อนๆ ว่าจะโดนคือผมมันน่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ไว้เจอกันในเพจเนาะ เพจผมยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปเจอกันในเพจก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ สวัสดีครับ